โลสวัสดีค่ะสาวๆทุกคนแล้ววันนี้นะคะก็กลับมาพบกับไบเนสแล้วนะคะ วันนี้นะคะไบนะคะจะมาแกะลองรีวิวรองพื้นรุ่นใหม่จาก โฟร์ ยู ทู นะคะทุกคนคือเสียงดังไม่ใช่อะไรนะตื่นเต้นเพราะว่าส่วนตัวแล้วอะเรายังไม่เคยรีวิวรองพื้น โฟร์ ยู ทู แบบจริงๆจังๆสักรุ่นเลยเอาจริงๆดีกว่าคือแบบเห็นผ่านๆแต่เราก็ไม่ได้หยิบมารีวิวสักทีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบแบบ ก็ยังแบบตัดสินใจไม่ได้ว่าเออจะตามดีไหมจะลองดีไหมแต่เมื่อเขาออกแบบคอลเลกชันที่ออกมา ยี่สิบ กว่าตัว แล้วเป็นงานผิวงาน skin เนี่ยก็คือต้องจัดต้องทุบสักหนึ่งแมตช์สักชิ้น แล้วเอามาครอบครองหน่อยรองพื้นเดี๋ยวมัดมัดใจกันเลยเอาว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงจะชอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แบบว่าจะลองใช้ให้ดูจริงๆเพราะว่าเรายังไม่ได้แกะลองนะคะทุกคนเนาะในไลน์นี้เขาก็จะมีงานแบบว่าเป็น ซี ซี แบบปรับสีผิวนะคะกันแดด tone up หรือว่าจะเป็นรองพื้นเนื้อเซรั่มที่มีความบางเบาหรือว่าเป็นรองพื้นงานแบบว่าปกปิดระดับ professional แบบงานผิวอะมีความแบบ ปกปิดอะเออทุกคนแต่ไบก็เลยเลือกอันที่เป็นงานที่แบบว่าเขาบอกว่าปกปิดระดับ professional นะคะเพราะว่า โฟร์ ยู ทู นะคะหน้าเพจ ไอ จี เขาอะ recommend ตัวนี้มาก็เลยอยากจะลองแบบซื้อตัวนี้มาใช้ดูว่าเออเราใช้แล้วจะรู้สึกยังไงจะชอบไหมนะคะแล้วจะบอกว่าเป็นลายที่น่าลองจริงๆทุกคนอะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวก่อนพี่ดูเนี่ย กดไลค์ให้ด้วยนะกด subscribe ให้ก่อนกดกระดิ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มลองกันเลยค่ะและตัวที่ไปหยิบมาในวันนี้นะคะจริงๆแล้วเขามีอีกหลายตัวเลยนะทุกคนที่อยากจะหยิบมามากๆแต่เราเนี่ยจะพยายามแบบ รีบๆรีวิวแล้วก่อนเผื่อแบบว่าอาจจะเปลี่ยนใจเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มอะไรอย่างงี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะคะนอกจากตัวนี้เลยทาดา ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Pro Skin นะคะ Long Wear Foundation นะคะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกด้วยกันนะคะสีที่ไว้หยิบมาคือเบอร์ หนึ่งศูนย์ Light Beige นะคะสีที่ขาวที่สุดเพราะว่าวันนั้นอ่ะไบร์ทไปลองที่เคาน์เตอร์แล้วก็สวอตมาแล้วจริงๆอ่ะอยากหยิบเบอร์หนึ่งสองแต่คือพอลองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยผิวมันมีความออกเหลืองไปหน่อยแล้วรู้สึกว่าเราอ่ะหน้าไม่ค่อยได้เหลืองขนาดนั้นเราออกทางแบบว่า neutral มันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบ เหลืองอะทุกคน get feel ปะก็เลยเออเอาเบอร์หนึ่งศูนย์มาพอลองลอง tap ๆแล้วเออรู้สึกว่าน่าจะเข้ากับผิวเราจริงอาจจะสว่างกับผิวเราติดนึงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดใช่ไหมทุกคนมันไม่อยากได้รองพื้นที่มีความแบบผิวเข้มและดูหมองอะทุกคน get feel ปะ เสียงหายเลย get feel ปะก็เลยเลือกหยิบเบอร์นี้มานะคะทุกคนนี่แพ็กเกจแพ็กเกจก็คือยังไม่ได้แกะนะคะเขายังซีลแบบพลาสติกอยู่เลยนะคะเดี๋ยวแกะลองพร้อมกันนะคะปริมาณนะคะอยู่ที่สามสิบห้ากรัมนะคะราคานี้ไปจำได้สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเขาจัดโปรโมชั่นอยู่นะจากห้าเก้าเก้าเหลือสามเก้าเก้านะคะทุกคนเนาะ และเขาก็ออกมาทั้งหมดหกเฉดสีที่ไปไปลองมาคือแบบเยอะนะถือว่าแบบ รอบนี้นางออกมาเยอะจริงๆอ่ะแบบให้เลือกสีแบบมีความหลากหลายดีทุกคนเนาะอ่ะเดี๋ยวขอไปแกะก่อนนะคะแกะไม่ออก นี่ก็คือผิวสดๆค่ะทุกคนที่ยังไม่ได้ลงนะคะแล้วจะลองแกะพร้อมใช้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินการตัดสินใจละกันเนาะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะทุกคนเนาะอันนี้อาจจะบอกก่อนนะว่าทุกๆคลิปเลยคือเป็นความความรู้สึกชอบส่วนตัวของเราเวลาเราพูดว่าแบบเออเราใช้เรารู้สึกยังไงอ่ะคือแบบความรู้สึกของเราจริงๆนะทุกคนเนาะอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้แบบว่าเป็นแนวทางละกันเนาะ ขออนุญาตบีบรองพื้นนะคะ นี่ บีบมาหนึ่ง หนึ่ง drop นะคะหนึ่ง drop เท่านั้นพอ นี่นะคะเนื้อเขาก็จะมีความแบบไม่หนืดนะทุกคนจริงๆแล้วว่าไบลองไป test ที่เป็นรองพื้นเนื้อเซรั่มเขาจะมีความน้ำเหลวกว่านี้อีกอีกนะคะทุกคนแต่เนี้ยจะมีความแบบ เกาะตัวเป็นก้อนได้ค่อนข้างดีเห็นปะเกี่ยมือไปก็ไม่ค่อยหกดูดิมันมีความจับตัวกันได้ค่อนข้างที่จะแบบ finish จะออกมาค่อนข้างที่จะตึบหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่าใช้กับฟองน้ำของเรานะคะไบจะค่อยๆลงค่อยๆบิวนะเพราะว่าอ่ะว่าใช้แล้วแบบจะชอบหรือเปล่า ขออนุญาตนะคะ tap ก่อน เห็นปะ อืม เนื้อ feeling มีความค่อนข้าง หนืดหนืดผิวแต่ว่าพอเกลี่ยแล้วเนี่ยเกลี่ยค่อนข้างง่ายเลยนะทุกคนอ่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราแบบว่ารีวิวรองพื้น โฟร์ ยู ทู แบบจริงๆจังๆคืออย่างที่ไปบอกไปมาต้นคลิปอะจริงๆแล้วอะไบร์ทอะเคยลองรีวิว cushion เขาจริงใช่แต่ว่ารองพื้นเขาอะที่เขาออกมาในหลายๆรุ่นก่อนที่จะเป็นออกคอนี้อะไบร์ทไม่เคยลองเลย อันนี้ก็เลยอยากแบบเปิดใจลองสักครั้งสักหนึ่ง สักหนึ่งแมทโอ้ย คอแห้งแต่หิวน้ำนะทุกคน อ่ะ นี่ก็คือ tap tap แบบว่าบิวแบบ บิว feel แบบไม่ได้เอ้ยรองพื้นเปิดผมอะ คือแบบว่า feel แบบว่า ค่อยๆบิว แต่จะบอกว่าได้การปกปิดค่อนข้างดีเลยนะ อืม บิวได้นะคะทุกคนเป็นรองพื้นแบบค่อนข้างปกปิดเลย ดูใต้ตาฝั่งนี้ดิกับฝั่งที่แบบ เราลงไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือแบบรองพื้นยังเหลืออยู่อีกนะ บีบมาแบบหนึ่งปั๊มแบบจริงๆจังๆอ่ะ อืมขอบิวเพิ่มตรงช่วงหน้าแก้มนะคะจะได้แบบว่า เพราะเดี๋ยวมีออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูด้วยเนาะคือ เราก็ไม่ได้อยากลงรองพื้นเยอะช่วงนี้เราไม่ค่อยอินกับการลงรองพื้นแบบหลายๆปั๊มทุกคนคือชอบ feel แบบปั๊มเดียวเราแบบเออถ้ารองพื้นตัวนั้นมันอยู่จริงๆอ่ะก็คือจบ แต่ถ้าน้องแบบไม่อยู่จริงๆก็คือ นั่นแหละ คือเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากเน้นการปกปิดผิวมากเท่าไหร่คือรู้สึกอยากเผยผิวมากกว่า อยากได้การปกปิดที่ดูมีความแบบว่าธรรมชาติทุกคนเอากล้องจะดับ อ่ะไม่ดับละ อ่ะขออนุญาตนะคะลงไปเลย แท็บครึ่งหน้าให้ทุกคนดูอาจจะเกินเกินหน่อยนะเพราะว่าหน้าผากเนี่ยมันลงไปเยอะ อืมแต่จะให้ดูผิว ผิวครึ่งนะคะ ฝั่งที่ลงนะคะ คือยังเหลือน้องรองพื้นอีกได้อีกฝั่งหนึ่งคือ อา หนึ่ง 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 dropper เนี่ยคือแบบจบละ หนึ่งปั๊มพูดผิดหนึ่งปั๊มคือจบเลยจริงๆราคาที่ยังไม่ได้ลงนะคะ อันนี้ใบมีรีวิวกันแดดของเขาไปด้วยนะ อย่าลืมไปย้อนดูนะ ไม่รู้ว่าคลิปไหนลงกันก่อนนะ ก็ผัดกันดูไปแล้วกันเนาะ แต่ว่าหลังจากที่ลองดูในกล้องเนี่ย มันดูปกปิดใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวไปขอดูงานผิวแบบว่าที่เป็นกระจกของเราก่อน คือ เนื้อเขามีความ บางเบานะคะทุกคน แต่จะดูเหมือนเหมือนหนักใช่ไหม แต่ว่ามีความบางเบาเลยทุกคน เฉดสีค่อนข้างโอเคนะแปลว่ารู้สึกว่าไปใช้ได้ ผิวปกปิดดีนะคะ บิวได้นะคะทุกคนแปลว่ามันค่อนข้างปกปิดสูงเลยแหละ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ไปลงอีกครึ่งหน้านะคะ เดี๋ยวเรากลับมา finish look แล้วตอนแต่งหน้ามาสรุปกันอีกทีนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวออกไปจากบ้านแล้วเดี๋ยวมา เก็บผลที่ทุกคนดูกันนะคะ นี่ ทุกคนไปลืมไปเลยว่าในไลน์นี้นะคะ ไปซื้อแป้งฝุ่นมาด้วยนะคะทาดาตัวนี้เลย เดี๋ยวขออ่านชื่อก่อนนะ ตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า โฟร์ ยู ทู Extra นะคะ Matte นะคะ Mineral นะคะ ทุกคน Loose Powder นะคะ สิบ กรัมนะคะ อันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ทุกคน เดี๋ยวใบจะทิ้งรายละเอียดพิกัดช่องทางการซื้อไว้ให้อีกทีนึง ตอนที่บอกว่าเดี๋ยวขอตัวไปแบบลงอีกข้างนึงอะไรเงี้ย ก็คือลืมงานแป้งไปเลยไม่ได้ไม่ได้ห้ามพลาดห้ามพลาด อันนี้นะคะเขาก็ออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรนะคะ สูตรที่ใบถืออยู่เป็นสูตรเบลอผิวนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีสูตรคุมมันนะคะ สูตรผิว bright นะคะ แล้วก็สูตรผิว glow ด้วยนะคะ ทุกคน แต่ไปเลือกมาเป็นที่เป็น recommend อีกแล้วนะคะ ของ โฟร์ ยู ทู ที่เขา recommend ไว้ว่าแบบเอออะไรเงี้ย น่าซื้ออะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าแนะนำเอออันเป็นเป็นการแนะนำแล้วกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะลองแกะลองใช้กันเลย เพราะว่า จริงๆเราก็ต้องใช้ควบคู่กับแป้งเขาสิไม่ได้เนาะไปใช้แป้งอื่นๆไม่ได้อ่ะใช้กับแป้งเขาเพราะว่าเราซื้อมาแล้วในรายนี้ จริงๆอ่ะพูดได้เลยว่า แป้งฝุ่นอันเนี้ยใบชอบตลับมาก รอบเนี้ยใบชอบตลับแป้งฝุ่น โฟร์ ยู ทู มาก แล้วแบบว่าใบไม่เคยซื้อแป้งฝุ่น โฟร์ ยู ทู เลย อุ๊ย รองพื้นเป็นไรอ่ะ อุ๊ยไม่ใช่เราเกลี่ยไม่ดีทุกคนขออภัย ในกล้องเห็นเลยอ่ะ ขอเกลี่ยใต้ตาก่อนนะ อ่า อ่า จะบอกว่าคือเราชอบ packaging ตั้งแต่แรก เห็นตรงที่แบบเคาน์เตอร์แล้วให้ลอง test อะชอบมากๆนะคะ ทุกคนการดีไซน์เนี่ยตอบโจทย์จริงๆ ด้านในนะคะ ให้พับมาอย่างนี้ แล้วข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน เป็นแป้งแบบนี้แก คือแบบ packaging น่ารักจริง รอบเนี้ยฉันชอบมาก ฉันรู้สึกว่าเออ ดีอะ ไป F กันเถอะ เนาะ ของมันต้องมีแล้วแหละจริงๆ ในคลิปวิดีโอนี้โดนป้ายยาหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะลงแป้งให้ดูนะคะ อ่ะ เอาแกะไม่ออกนะหนึ่ง จะให้ฉันใช้ไหม โอ้ย นี่แกะออกมาแล้วนะครับผม แล้วเราก็จะใช้กับพับเขาเลยนะคะ ที่มันออกมาอย่างนี้ นี่นะคะ เนี่ยแล้วเขาก็จะออกมาอย่างนี้ใช่ปะเราก็เคาะเคาะเขาหน่อย ออกมาแล้ว เป็นสูตรเบลอผิวเดี๋ยวไปจะลงครึ่งหน้าให้ดูด้วยดีกว่าว่าอ่ะความต่างครึ่งหน้าเนี่ยใช้แล้วเป็นยังไงนะคะทุกคนมันอาจจะฟุ้งๆหน่อยนะเพราะว่าเขาเพิ่งเพราะว่าเพิ่งแกะมาใหม่เลย ในรอบเนี้ยอืมเดี๋ยวลงให้ดูครึ่งนี้ก่อนนะ ว่าแบบเบลอผิวจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดูดิตลับหน้าถือปะเห็นปะพอถือแล้วเฮ้ยแบรนด์อะไรอ่ะ โฟร์ ยู ทู ไงอะไรอย่างเงี้ยดูแบบอืม ดีอ่ะ ชอบ ค่อนข้างเบลอนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะช่วงบริเวณที่หน้าแก้มอะค่ะมันจะมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะรูขุมขนค่อนข้างกว้างนิดนึงแต่ไม่ได้แบบว่าเยอะมากแต่ว่ามีแค่แบบช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยจะมีแต่ว่ารู้สึกว่าพอลงแป้งปุ๊บแล้วแบบเออเขาช่วยได้เยอะเลยอ่ะมันมีความแบบเบลอดีนะ อ่ะ ข้างที่ลงแป้งก็จะมีความดูเนียนๆขึ้นแต่ส่วนที่ยังไม่ลงก็จะมีความเป็นผิวกว่าแล้วก็ดูมีความเล่นแสงมากกว่าแล้วไปรู้สึกว่ารองพื้นเขาเนี่ยมีความเล่นแสงดีด้วยนะ เออใครที่ชอบรองพื้นที่แบบมี feel แบบ feeling แบบฉ่ำๆที่มีความปกปิดด้วยแต่อาจจะไม่ได้ฉ่ำมากแต่มีความฉ่ำกระจายแสงอยู่อย่างเงี้ยก็ลองกันดูนะคะทุกคนเนาะอ่ะตัวแป้งเนี่ยไปให้ผ่านนะคะเบลอผิวจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเรื่องแบบติดทนไม่ติดทนท้ายคลิปเนี่ยสรุปกันอีกทีนึงเนาะอ่ะเดี๋ยวขอรีบไปแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวที่ต้องออกจากบ้านแล้วทุกคนเนาะอืม ทาดา finish look แล้วนะคะลุควันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับงานผิวนะคะใช้เป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ skin รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นขวดนะคะแล้วก็แป้งฝุ่นนะคะที่เป็นเบลอผิวนะคะสองตัวนี้ไว้ใช้ควบคู่กันนะคะทุกคนเนาะและเดี๋ยวเรานะคะมาดูกันนะคะหลังจากท้ายคลิปว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงโดยรวมแล้วเนี่ยไปให้ความปกปิดและความบางเบานะคะแล้วก็ส่วนเรื่องความติดทนเนี่ยไว้รอดูท้ายคลิปได้เลยว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงสีดีนะคะมีตัวเลือกให้ใช้ได้เยอะนะคะรองพื้นเนี่ยมีถึงหกเฉดสีนะคะแล้วก็แป้งเนี่ยมีถึงสี่สูตรด้วยกันนะคะแปลว่าครอบคลุมและครบตอบโจทย์สำหรับทุกสภาพผิวอย่างแน่นอนเดี๋ยวเราขอตัวนะคะออกจากบ้านก่อนตอนนี้เดี๋ยวเราจะได้ทดสอบกันอย่างแบบจริงจังว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนนี่ผิวสวยนะ ว่าไม่ได้ ทาดาตอนนี้นะคะเป็นเวลาตีสามแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่ไปแต่งหน้าไปประมาณ สองทุ่ม ได้สองทุ่มกว่าๆได้อะเออเริ่มแต่งอะไรเงี้ยแล้วก็จะให้ดูผิวตีไปสักสามทุ่มแล้วกันเนาะสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามก็ประมาณหกถึงเจ็ดชั่วโมงนะคะสภาพผิวที่มีการแบบว่าออกไปข้างนอกด้วยแล้วก็ ไปเข้าสารมานะคะคนก็จะมงมีงงมีเงยอยู่แล้วเพราะเราก็อาจจะโจะจะม่วนอยู่ใช่ป่ะทุกคนดูดิ นี่คือผิวตอนนี้ที่เป็นเวลาตีสามและเจ็ดชั่วโมงนะคะ จะบอกว่ารองพื้นนะคะ โฟร์ ยู ทู รุ่นนี้ไปรู้สึกว่ามันมีความติดทนมาก แล้วก็ผิวยังดีอยู่เลย ผิวยังค่อนข้างเป๊ะอยู่ด้วยจริงๆแล้วอะ ยังรู้สึกว่าไม่มีตรงไหนแบบ หลุดร่วงหรือว่าเป็นคราบหรือว่า crack อะไรเลยนะตรงเนี้ย ดูดิ ปกติมากเลยทุกคน โดยรวมไปชอบนะทุกคน คือเนื้อเขามีความบางเบา แต่ตอนแรกที่แบบตอนเกลี่ยๆก็จะมีความรู้สึกว่าเออที่แบบว่าเนื้อเขามีความจับตัวเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะคิดว่าแบบเออมันจะหนาจะแบบว่า ตื้บไปหรือเปล่า แต่รู้พอเกลี่ยๆบิวบิวเอานะคะ ได้ผลลัพธ์ที่มีความแบบว่าบางเบาสบายผิวแถมยังติดทนอีกด้วยนะคะ และสีเนี่ยก็เป็นรู้สึกว่ามันไม่ออกซิไดซ์เลย มันเหมาะกับผิวไว้มากนะคะอันนี้เป็นใช้เป็นเบอร์หนึ่งศูนย์นะคะ สีที่ขาวที่สุดของเขานะคะ ในรองพื้นนะ มีทั้งหมดหกเฉดสีนะคะ ก็ลองไปสวอตกันดูนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะคะ โดยรวมเนี่ยเป็นรองพื้นรุ่นที่ไปไว้ว่าใช้แล้วชอบในของ โฟร์ ยู ทู เลยก็ว่าได้จริงๆนะ I love เพราะว่าผิวสวยจริงๆอะ แบบไม่อวย รอบนี้คือไม่อวยจริง รู้สึกว่าเหมือนเขาทำมาแบบ ตอบโจทย์ มากๆ แล้วเหงื่อก็ออกเยอะด้วยนะวันนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วอะ อ่ะ อย่าลืมลองไปตามกันดูนะคะ ถ้าใครได้ลองใช้กันแล้วนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ง่วงมากหลับฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบาย รอคลิป cushion กับกันแดด แล้วก็แป้งผสมรองพื้นเลยจ้า และบ๊ายบาย ส่วนแป้งฝุ่นดีนะ ใช้แล้วชอบ เนื้อมีความละเอียดดีนะคะทุกคน จบปริ้งจ้า เบอร์ผิวสวย